ถ้าต้องการให้กรรมนั้นส่งผลในปัจจุบันต้องการให้ส่งผลเร็วทำยังไง เสริมเข้าไปอีก กรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน คือการทำสมาธิแปดระดับพุทธเจ้าตรัสไว้ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ แปดระดับนี้ใครทำ กรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรมคือปัจจุบัน สมาธิทั้งแปดระดับนี้ได้มาด้วยการเจริญอานาปานสติ พระองค์บอกเลยว่า อานาปานสติ เป็นเหตุให้ได้ สมาธิทุกระดับ ดังนั้นใครต้องการสมาธิระดับใด เจริญอานาปานสติ ได้แน่นอน